ตัวแพงด้วย เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย 500 รางวัลเมกะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห นี่ยังไม่จบนะ อีกยาวเลยนะเนี่ยบอกก่อน 140 โอ้โห ตัวแพงอีกสิ ตัวแพงอีกสิ อ้าวเฮ้ย เท่าไหร่ ยัง 595 บาท โอ้โห ยังเหลืออีก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Plushie Frenzy หรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่รู้ เรียกง่ายๆเลยเกมคีบตุ๊กตา <laughs> โอเคมา เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ ทุนของเรานะคะ อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ เราก็มาดูกันนะว่า 1,000 บาทตรงนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะจ๊ะ ขออภัยนะ เสอะนิดนึงอ่ะ โอเคมาเล่น 6 บาทเลยนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางอัตราจ่ายกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ รูปแรกจะเป็นสัญลักษณ์ตัว Y นะคะ อันนี้จะเป็น scatter นะคะ ข้างกัน item ของเขาราคาก็จะแตกต่างออกไปนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือฟีเจอร์การหมุนซ้ำนุ่มนิ่มนะคะ คือยังไง อ๋อ โอเค มันจะเหมือน respin นะเพื่อนนะอันนี้ฟีเจอร์ยูนิคอร์นนะคะเซอร์ไพรส์นะคะอ่ะประมาณนี้เลย ลองเข้ามาอ่าน ลองเข้ามาดูกันได้นะท่านผู้ชมนะคะอ่ะโอเคนะ มา ก็ไม่มีอะไรมากนะ ฟีเจอร์โบนัสนะคะ ก็จะเหมือนเกมทั่วไปแหละนะ ลายเดิมพันของเขามี 30 ลายนะคะ ลองเข้ามาดูลายกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ อ่ะ โอเคนะคะ มา เรามาเล่นกันเลยดีกว่านะจ๊ะ แต่อย่าลืมนะคะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะ ไม่แนะนำให้รับชมหรือทำตามนะจ๊ะ ไป มาดูกันนะเพื่อน จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ เนื่องจากไม่ได้เล่นเกมนี้มานานพอสมควรแล้วเนาะ ไปเรื่อยๆเลย อ่ะ มาเพิ่มเบ็ดกันหน่อยนะ เมื่อกี้เบ็ด6 บาทอะไป 12 บาทเลยท่านผู้ชม โห งบตั้งเยอะตั้งแยะ เล่นเบ็ดอยู่ 6 บาทมันก็ไม่ใช่ โอ้โห 32 บาท โอ้โห โคตรเอาอะวิ scatter แม่มา2ตัวแล้ว ยังไง สำหรับใครนะคะที่จะเล่นนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เรายินดีบริการเนาะ ยังไง scatter มาทีละ2ตัว โอ้โห scatter โบนัสเกมนะคะ10การหมุนฟรีนะท่านผู้ชม โอ้โห เราได้ เห็น free game แล้วนะท่านผู้ชมไปดูกันนะคะ มาดิครับ โอ้โห32 บาท โอ้โห ก็มาดี สวย โอ้โห รางวัลก้อนโตนะท่านผู้ชม เท่าไหร่ 118 บาท เอาเรื่องนะคะ โอ้โห แน่นอนนะเกมนี้ โอ้โห ก็มาดิครับ เหลืออีก4 free game นะคะ ปึ๊บ มาอีกแล้วนะคะ รางวัลก้อนโต 60 บาทนะท่านผู้ชม โอ้โห เอาดีครับ โคตรเอาเรื่องเลยนะเกมนี้นะคะ โอ้โห ละ เงินรางวัลรวมนะคะ ได้เท่าไหร่ มาดูกัน 222 บาท โอ้โห เลขโคตรสวยนะคะ มารับรางวัลกันนะท่านผู้ชม ก็เอาได้อยู่นะ มา เรามาเพิ่มเบรกกันเลยดีกว่านะคะ ไป ลองสัก 15 บาทดูไหม ไป 15 บาทนะ เพื่อจะ scatter อาจจะเข้าอีกนะท่านผู้ชม เราก็ไปดูกัน ไปเรื่อยๆเลยนะ ยังไง อย่างเงียบแบบนี้สิ scatter ต้องมาดิครับท่านผู้ชม โอ้โห บอกแล้วว่า scatter ต้องมา มาดี 10 การหมุนฟรีอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห แม่งเข้าอีกแล้วอ่ะ มา ฮึบ โอ้โห ก็มาดิครับ รางวัลก้อนโต 120 บาทอ่ะท่านผู้ชม โคตรเอาอ่ะ บอกเลยนะ หมุนต่อนะคะ โอ้โห หมาแม่งเห่าอะไรไม่รู้นะคะ ถ้าเสียงเข้ามาก็ขออภัยด้วยละกันท่านผู้ชม ฮึบ รางวัลก้อนโตอีกแล้วอ่ะ80 บาท โอ้โห แน่นอนนะ เหลือ6 free game นะคะ มาดูกัน เลิศจ้ะ7 บาท ฮึบ โอ้โห มา เท่าไหร่ ฮะ โอ้โห215 บาท ก็มาดิครับ70 บาท67รวมเงินรางวัลกันฮะ เท่าไหร่ โอ้โห567 บาทอะท่านผู้ชม โคตรเอาเลยนะคะ โอ้โห ได้กำไรมา352 บาทอะโอ้โห โคตรเลิศจ้ะ 85 บาทไปลอง30ดูไหม เพื่อจะฟุกมานะท่านผู้ชม ไปดูกัน จะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม scatter จะเข้าอีกหรือเปล่า มาดูกัน ปึ๊บ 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 เงียบไปไหม scatter มาแค่ตัว2ตัวแบบนี้ก็ไม่เอานะ ต้องมาอีก เอาดี scatter มาอีกแล้ว โบนัสเกม3รอบติดๆอ่ะท่านผู้ชมอ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอ้โห รางวัลก้อนโต โอ้โห250 บาทอะครับ โคตรเอาอะบอกเลยอะท่านผู้ชม ยังไม่สุดนะ บอกก่อน120ตัวแพงด้วย เท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย500รางวัลเมกะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห นี่ยังไม่จบนะ อีกยาวเลยนะเนี่ย บอกก่อน140โอ้โห ตัวแพงอีกสิ ตัวแพงอีกสิ อ้าวเฮ้ย เท่าไหร่ ยัง595 บาท โอ้โห เหลืออีก3 free game อ่ะ คิดดู อีกแล้ว อีกแล้ว เฮ้ย จะเกินไปมั้ง โอ้โห315 บาท โคตรเอาอะครับท่านผู้ชม 100รอบสุดท้ายฮึบ เอาดี75 บาทโอเค เงินรางวัลรวมของเรานะคะมาดูกันได้เท่าไหร่ 2,095 บาทกับทุน1,000นะคะท่านผู้ชมโอ้โหรับรางวัลกันไปเลยนะจ๊ะ โอ้โหอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้กำไรมาหนักๆกันเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกำไรก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเขาด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา กินโหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล